ชัดเลย
ไหนวะ
เราสามารถทดสอบได้ด้วยนะว่า
อ๋อ
เอ๊ะ ไอเกมที่เราสร้างเนี่ย เวลาไปมองในโทรศัพท์มันเป็นยังไงนะครับ หรือว่า
มุม
เราจะเอารถออกมาสักคันหนึ่งแล้วกัน นี่
อ่า
อ่ะเอาไว้ตรงนี้นะครับ
ชว บเป็น
สวัสดีครับ มาพบกับพี่โนและพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Roblox Studio ใน อี พี ที่สองนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่ง กดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม เฮ้ย พี่ส้มจุกวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง interface ไป เรื่องก็
ได้
เอ่อการจัดการเกี่ยวกับ Object นะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาสร้างเกมเรามาติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อ่ะ คราวนี้บทที่สองง่ายๆเลยเราก็มาทบทวนกันนิดนึงนะ โดยการเราจะทำเกมขึ้นมาแล้วเราก็จะมาเล่นเรื่องของ Object กันเนี่ย ตอนนี้เราสร้างเกมกันมาแล้ว แต่คราวนี้เนี่ย คนที่สร้างเกมมาถาม อ้าว แล้วพี่นุ๊กไอ้ขอบขอบหายไปไหนนะ เราคลิกขวาตรงนี้นะ ขอบไอ้ตรงเนี้ย พี่นุ๊กเอาออกไปนะ เดี๋ยวพี่นุ๊กจะเอากลับมาก็ได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้เอากลับมา
โอเคก็ไปที่
อ่า toolbox อะไรพวกนี้อ่ะ
ตรงไหนครับ
กลับมา อ่ะ คราวนี้ก็จะเหมือนหน้าตาที่น้องๆมีแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพี่นูปเนี่ยจะให้พี่ส้มจุกเข้ามาด้วยนะ ก็เหมือนเดิมเป็นการทบทวนจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ไปที่ game setting ก่อน อ่า ซึ่ง game setting เนี่ยเราก็ต้องสร้างครั้งแรกก่อน ก็เป็น อ่า อันนี้เป็นเรื่องอะไรดีนะ เป็น second แล้วกันนะ อ่า second game อะไรเงี้ยนะ ก็ตั้งชื่อเอานะครับ description ก็ประมาณนี้ creator เป็น me อยู่นะ เกนก็เป็น all นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็ไม่ต้องเซฟอะไรก็เซฟไป อ่า พอเซฟไปแล้ว หลังจากนั้นนี่เราก็จะให้พี่ส้มจุกเข้ามานะครับ เรายังไม่ได้ตั้งชื่อ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าเราไม่พูดถึงตรงนั้น เดี๋ยวเรื่องของการสร้าง อ่า ไอคอน เรื่องของการสร้าง screenshot ก็อีก อี พี หลังๆตามมา มา เรามาที่ อ่า วิวก็ได้นะ ไปที่ตัวทีม Create ก็ได้ หรือจะไปที่ game setting เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ permission เอาพี่ส้มจุกเข้ามานะครับ อ่า
ครับผม
หลายๆคนได้ดู
จุกสองโอเค
พี่นุ๊บจะทวนให้คลิปนี้นะ คลิปหน้าเนี่ยจะไม่มีการทวนเรื่องการสร้างแบบนี้นะครับ อ่า ก็ปึ๊บ
อย่าแอดมาอย่าลืม
อ้าวลืม ลืมแล้ว ลืม ลืมให้สิทธิ์นะ นี่ก็ได้ permission พี่ส้มจุกมาแล้ว แต่ว่า อ่ะ edit
ก็โอเคอยู่แล้ว
เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้พี่นุ๊กก็สามารถจะให้พี่ส้มจุกเข้ามาจอย พี่จุกก็จะเห็นในหน้าที่เป็น อ่า dashboard นะว่ามี share with me เพิ่มมาก็คือ second game นะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นจุดเกิดนะ แล้วก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ยังไม่มีอะไรเลย
จากพิมพ์จุกก็หาเห็น second game แล้วนะเขาจะเข้ามาปึ๊บ loading ปั๊บเห็น plane เลยเห็นไหมพิมพ์จุกเข้ามาอย่างเห็นแล้วนะครับ
อ่ะ เข้ามาแล้วเห็นแล้วเข้ามาแล้วนะครับนู่นรออยู่นู่น
โอเค
คราวนี้เดี๋ยวเราเอาไอ้ตัว toolbox กลับมาก่อนนะครับ อ่ะ ก็แถมให้เล็กน้อยนะ ตัว toolbox เนี่ยมีรายละเอียดเยอะแยะเลย มี มีให้เลือกว่าเราจะเอาอะไรยัดเข้าไปนะ เท่าที่เป็นมาตรฐานหรือคนเขาให้เราใช้ พี่นุก็จะใส่ ไม่ให้มันโล่งๆเกินไปนะ ใส่ขอใส่ท้องฟ้าสีม่วงแล้วกัน sky obby นะปึ๊บอ่ะก็ใส่ท้องฟ้าสีนี้ไป คราวนี้เราก็จะได้มีอะไรที่สบายตาขึ้นนิดหนึ่งอ่ะ
นี่เหรอสบายตาเหรอ
เออ หรือจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดี อ่ะเอาเอา
สีฟ้าสีฟ้าเออสีฟ้าแบบว่าเหมือนแบบ
ฟ้า อ่ะเอาเอานี่ realistic sky แล้วกันนะอ่ะมีมี
โอ้จ้าเนี่ยสวยงามโอเค
อ่า มีเมฆ มีเมฆนะ คราวนี้ตอนที่สร้างไอ้ template ตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเกิดมาให้เวลาเราเข้าเกมมาก็จะเกิดที่นี่นะ อ่า ซึ่งจุดเกิดตรงนี้จริงๆเราก็สร้างเองได้ด้วยแต่ว่า
จริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดสมมติลบทิ้งอะลบทิ้ง
อ่า ลบทิ้ง เนี่ยเห็นไหม
แล้วก็สร้างใหม่เห็นไหมตรงเนี้ยมาเห็นนะ
เนี่ย มันมี natural spawn อยู่ตรงนี้นะ ก็เราสร้างสร้างได้นะ
นะฮะโอเคเอาอันเดียวพอเอาอันเดียวพออ่ะให้พี่ให้พี่รูปทำ
ลบทิ้งแล้วก็สร้างได้ใหม่ อ้าวเราไป อ่ะ ปึ๊บ อ่ะวางไป
อือฮึ
ตอนนี้เราก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับ
ครับ เอาละเออเอางี้ก่อนดีไหมไหนๆก็ไหนๆละเอาเอาเอาจุดเกิดลบทิ้งก่อนนะอันนี้เราจะพูดถึง
อ่ะ วัน
interface ใช่ไหมพี่นุ๊ก
ใช่
นี่คือ map ใหญ่
เอาเฉพาะเมนู Home นี่แหละ จัดการเกี่ยวกับ Object ส่วนเมนูโมเดล
โอเค
เมนู Test เมนู View เมนู Plugin พวกเนี้ยมันค่อนข้างไปไกลนิดนึงเออ
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
มันจะลึกซึ้ง
เราจะพูดถึงหน้า home ของเราก่อน
ใช่ จริงๆ เรามีแค่นี้เราก็สร้างเกมเล่นได้แล้วนะ
งั้น
เมนูโมเดลเนี่ย
พี่ส้มจุกขอขอสร้างนี้ให้ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะ เชิญ
อ่าน้องๆทุกตัวท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่เมนูในหน้า home ใช่ไหม
อ่ะ
เห็นคำว่า part ไหมอยู่ในหัวข้อ insert เห็นไหมครับเรากดที่ part นะเราสร้างบล็อกขึ้นมาอันหนึ่งก่อนเห็นไหมครับรูปบล็อก
นี่ part ตรงนี้ กล่องตรงนี้นะครับ
อ่าพี่นุ่มจุกสร้างมาได้เห็นไหมพี่นุ่มเห็นไหมกล่องเล็กๆเลย
อ่า อ่า อยู่นู่น
อ่ามันจะเป็นกล่องใช่ไหมอันดับแรกนะครับเราเราเราเลือกเมาส์ไปที่สอนที่ชื่อว่า select
อ่าโอเค
ใน เมนู tools นะโอเค
อ่า โอเค อ่ะตอนนี้
ก็จะเห็นแล้ว
พี่ส้มจุกได้กล่องมาแล้วนะ คราวนี้เดี๋ยวตาพี่นูบ้าง
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้หรือเรื่องการบังคับครับ
ครับ
อ่ามาดูกันดีกว่า
อ่า
มาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถจะบังคับอะไรได้บ้าง เราเคยเล่นเกม First Person ใช่ไหม W เดินหน้าครับ ถอยหลังเป็นปุ่ม S นะครับแล้วก็
อ่า ครับผม
ไปทางซ้ายเนี่ยปุ่ม A นะครับ แล้วก็ไปขวาปุ่ม
อ่าฮะ
D นะครับ ส่วนเราจะยกระนาบขึ้นนะครับ
ครับ
อ่ะมาดูยกการยกระนาบ สมมุติว่าเราจะยกระนาบขึ้นเรากดปุ่มอะไร ปุ่ม E ครับ จะยกขึ้น
E ขึ้น
ถ้าเรา อยากจะลงเรากดปุ่ม Q อ่ะอันนี้เป็นการแบบขยับมุมมองขยับกล้องของเราขยับตาของเรานะ
โอเค
อ่าแล้วอยาก
อือฮึ
zoom in zoom out ล่ะ เมาส์ครับ เห็นไหม ลูกกลิ้งที่เมาส์นี่แหละนะครับ
โอเค
ลูกกลิ้งที่เมาส์นะ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยเกี่ยวกับการใช้งาน
เสริมเสริมงั้นเสริมเสริมอีกนิดนึงเมื่อกี้พี่นุ๊กบอกแล้ว W เดินหน้า
อ่า อ่า
S ถอยหลัง A ซ้าย
อ่า
แล้วก็ D ขวาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะหมุนน่ะทำยังไงอะถ้าหมุนจะต้องการหมุนนะครับพี่นุ๊กลองลองดูนะครับถ้าลองทำตามก็ได้นะครับพี่นุ๊ก
อ่า อ่า ครับ
เราหมุนเนี่ยกดคลิกขวา
คลิกขวาค้างไว้
เอ่ออาค้างไว้แล้วก็หมุนโยกขึ้นยกล็งเห็นไหมครับมันจะหมุน
แล้วก คลิกขวาค้างไว้นะครับ แล้วแล้วเราก็ใช้วิธีการก็คือสะบัดข้อมือของเมาส์เรา
ให้ W อ่าฮะแล้วก็ใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ได้เหมือนเดิมนะแต่เราก็หมุนได้แล้วก็ขยับเข้าขยับลงดูดูให้มันเหมาะสมเราอยากเราอยากจะส่องตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ เอางี้ เดี๋ยวนะ พี่ส้มจุก พี่ส้มจุกไม่ต้องกด ดับเบิลยู เอ ดี นะ
อ่าฮะ
คลิกเมาส์ขวาแล้วหมุนครับ หมุนข้อมือ
ครับหมุนครับ
อ่า เห็นไหม คือการ ดับเบิลยู เอ ดี เนี่ยเป็นการเคลื่อนเคลื่อนกล้องนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
เคลื่อนกล้องใช่ใช่
เราไม่ใช้เลยเนี่ย เราใช้เมาส์เนี่ย มันจะเป็นการหมุนกล้องแทนนะครับ เป็นการปรับมุมมอง
ใช่ครับแต่คราวนี้บางทีเราเราหมุนเสร็จปุ๊บเนี่ย object ที่เราต้องการเนี่ยมันหลุดออกจากจอไป
อ่า เราก็ใช้
เราก็ต้อง
ดับเบิลยู เอ ดีมาช่วย
ดับเบิลยู เอ เอส ดีในการ ใช่ครับนั่นแหละแล้วก็ซูมได้นะอุ้ยซูมมากไปเห็นโลกเลย
อ่าช่วยเคลื่อนที่ อ่า เนี่ยเห็นไหมคือคือเราจะใช้คล่องขึ้น
อ่านี่ง่ายไหม
เราจะใช้คล่องขึ้น แล้วสุดท้ายแล้วเราจะทำเกมได้ง่ายขึ้นนะ ช่วงแรกนี่ก็ อ่า สมมุติว่าเราจะเอา object นี้ปึ๊บไปไว้ตรงไหนก็ อ่า เนี่ยปึ๊บ อ่า ลากลากอะไรก็ว่าไปเนี่ย เนี่ย
อ่า
อ่า ก็ประมาณนี้นะ ซึ่ง
โอเค
อ่ะ มาดูกันต่อครับ อ่ะ พี่จุกต่อเลย
อ่าพี่มจบจากอีกอันหนึงกันอันนี้น่าสนใจนะครับก็คือเห็น object ไหม
อ่ะ
object ตอนนี้มันเป็นสีอะไร
สีเทา
ออกเขียวๆเออออกสีเทาใช่ไหม
อ่า ใช่
เราไปที่ color เห็นไหมครับข้างบน
color ตรงนี้ข้างบน
อ่าเป็นเลือกเป็นสีเขียวแล้วกันอ่ามันจะเปลี่ยนเป็น้สีเขียวเห็นไหมครับ
โอ อันนี้พี่ พี่ส้มจุกเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่พี่นุ๊กอยากจะบังคับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับ อ่า ดูดิ
ได้ครับเพราะเราเป็น developer เหมือนกันอ่าเราก็ทำได้หมด
เห็นไหม คือ อ่า เราก็จะเห็นหมดนะ ว่าใครทำอะไรไว้บ้างนะครับตรงนี้พี่พี่นุ๊กก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
ครับผม
อ่า ครับ ก็ได้เหมือนกันนะ อ่า ประมาณนี้ก็คือต่างคนต่างทำใน object เดียวกันเนี่ยได้
อ่าฮะแต่คราวนี้เนี่ยอันนี้คือสีแล้วนะ
อ่า
เพิ่มเติมเพิ่มเติมคลิกไปที่ material เห็นไหมครับข้างๆกันเลย
material ข้างๆกันตรงนี้
เบื่อแล้วอ่ะไม่เป็นกล่องธรรมดาไม่เท่เลยอ่ะเป็น brick ได้ไหม
อยากจะใส่
อ่าเป็น
เขาเรียกว่า skin นะนะ
เออเหมือนคล้ายๆว่ามันไอ้ไอ้เนี้ยมันคือ
อ่า คือภาษาทางการเขาเรียกว่า
เรียกอะไรอ่ะ
texture ครับ
เออ texture ครับใช่ถูกต้อง
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆ
คืออยากอยากให้มันเป็นอะไรอ่ะ
อย่าให้มันเป็นแบนๆนะ
ววัสดุเอ้ยวัสดุอะไรอย่างเช่นทำมาจากอิฐนะหรือว่ามาเป็นแก้วนะหรือเป็นอะไรหรือเป็นกระจกนะเราก็สามารถเลือกได้นะอ่ะเป็นเป็นกระจกเอ้ยเป็นเป็นหญ้าเป็นอันนี้เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเหมือนแบบ
เออ อ่ะ อ่าก็ glass อ่ะ
ผ้าอะไรเงี้ยครับ
อันนี้น้ำอันนี้น้ำแข็งนะ ถ้าเริ่มน้ำแข็งเราเปลี่ยนเป็นสีขาวหน่อย นี่แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยน material นะครับ material ก็จะเป็น metal ก็ได้นะก็จะเป็นแบบ
อ่าไม่เท่าจะเงาเงาใช่ไหมครับ
อ่าเงาเงาหรือว่าเราจะเป็น อ่า
วูดเดี๋ยว wood ถ้าเป็น
marble
wood ปุ๊บแล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลจะเหมือนไหมอ่าลองดูนะครับ
นี่ไง สีน้ำตาลนี่เนี่ยสวยสวยสวยเออ
นี่เหมือนไหม
เออเออใช่ใช่ใช่
ซูมดูซูมดู
เออ แจ่มเลย
แจ่มเลยใช่ไหมอ่าเป็นไงครับ
เออ นะ อันนี้ก็ดูหลายๆมุมนะ โอเค ก็สวยดีนะครับ ถือว่าโอเค
คราวนี้พี่ส้มจุกอันนี้พี่ส้มจุกยังไม่เคยลองนะขอลองไปพร้อมๆกับน้องๆเพื่อนๆอะไรทุกคนเลยนะครับคือว่าคราวเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าไอ้
อ่ะ
material ตัวเนี้ย มันขยับได้ใช่ไหม
ใช่
เราเลื่อนได้ใช่ป่ะ ถ้าเรากดล็อกล่ะ
อ่ะ
ปึ้ง มันจะขยับได้ไหม
อืม ได้ไหม
อ่า กดล็อกไปแล้ว อ่า คราวนี้ดูดิ
ล็อก
ล็อกอยู่
ล็อกก็คือตรงนี้นะ ล็อก object ล็อก tool ใช่ไหม
ใช่
ล็อก all
รูปมันขยับได้ไหม
อ่ะ เดี๋ยวพี่นุ้จะลองขยับดู ไม่ได้นะ ตอนนี้คือเลือกไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง unlock ดูนะ unlock all อ่ะ ตอนนี้ก็กดมาที่นี่ เห็นไหมมันจะเป็นลูกกุญแจ ล็อกกับ unlock นะตอนนี้
ครับ
unlock เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เราก็สามารถจะมา move มันได้ปกติ
ใช่ อ่า
อ่า
เป็นไง
ถ้าเราไม่อยาก move มันละมาเลือกที่ lock tool แป๊บ แล้วลองมา move ดูดิ อ่ะ ตอนนี้ยังได้อยู่นะ เอาใหม่
มัน มันต้องมีรูปกุญแจแล้วกิ๊กกิ๊กกิ๊กก่อนใช่
อ่ะนี่นี่ กด กดที่ลูกกุญแจนะ กดคลิกล็อกแล้วนะครับ
ก็ อ่า ล็อกแล้ว
เรามา move ดู move ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้ว เลือกไม่ได้แล้วด้วยซ้ำเห็นไหมครับ
เลือกไม่ได้แล้วด้วยนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการล็อก
เพราะ ล็อกไว้เพราะจะได้ เราจะรู้ว่า ไอ้อันนี้เรา เราจะไม่ขยับแล้ว เราจะไม่ทำอะไรกับ
อ่า
object อันนี้แล้ว เราก็ล็อกไปเลย
โอเค
เออ เป็นไง เอาละ ต่อไป จะให้พี่นุ๊บสร้างเป็น เป็นถังดีกว่า เป็นถังรูป รูปเขาเรียกอะไร ทรงอะไรนะ ทรง ทรงกลมเหรอ
ตรงกระบอก
ทรงกระบอกเหรอ
Silent Cylindrical Cylindrical นะ
ใช่ใช่ อ่า พี่นุ๊บสร้างเลยครับ
อ่า อ่า นี่ Cylinder นะ ตรงนี้ปุ๊บ
ไอเรนเดอร์ เสร็จปั๊บ
อ้าวมันเป็น
อ่า
มันเป็นแนวนอน หรืออยากจะเอาเป็นแนวตั้ง
ทำยังไงอ่ะ จะทำแนวตั้งทำไงครับพี่นุ๊บ
หมุนฮะ หมุนก็คืออันไหน นี่ครับ rotate
ครับ
อ่า เราก็มาเลือกที่ rotate นะครับ แล้วก็มาหมุน
ครับ
ปึ๊บ เอาสักกี่องศาดี
คราวนี้เนี่ย เอ่อ เวลาหมุนเนี่ยกด ถ้าเกิดสมมุตินะ เรากดชิปไปเนี่ยมันจะ มันจะปึ๊ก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 ให้เหมือน Photoshop ไหม ลองดูดิ
โอเค
อยากรู้ว่านี่พี่ พี่พี่
อ่ะ
พี่ต้องจบเดาเอานะ มันจะได้ไหม
ตอนนี้พี่นุ๊กทำเละแล้ว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คือพอทำเละแล้ว เฮ้ย อยากจะแก้ไขกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะ เรากด Ctrl Z ได้นะครับ Ctrl Z
Ctrl Z ก็คือ undo ใช่ไหมครับ
มันจะเป็นเป็น undo ใช่ ถ้าเรากดสองครั้งก็กลับย้อนกลับไปสองที อ่ะ ตอนนี้กดอีกทีนึง ปึ๊บ นะ
คือน้องๆอาจจะ
อ่า
ไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่นุ๊บ อัน undo คือสัญลักษณ์ข้างบนเนี่ย พี่นุ๊บเอาเมาส์คลิกให้ให้น้องๆดูก็ได้ครับ
undo คันนี้ครับ
อันนี้ครับใช่
อ่า undo อ่ามุดว่า redo เฮ้ย เมื่อกี้ถูกแล้ว เราข้ามไป step หนึ่งกลับไป redo เฮ้ย กลับมาก่อนหน้า นี่
อ่า
นะ อันนี้คือ undo นะครับกับ redo
กดคลิกได้ กด
นะ
short key อย่างพี่นุ๊บบอกก็ได้ Ctrl Z นะครับ
อย่างเราเลื่อน เราเลื่อนพลาดอ่ะ เราเลื่อนไปตรงนี้ เฮ้ย มันควรอยู่ตรงนี้ แต่ไม่อยาก
เลยเลยแล้ว เลยแล้ว
เลยแล้ว
กลับมากลับมา
กด undo ครับ ปึ๊บ กลับมาที่เดิม เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ย ตรงเมื่อกี้ถูกแล้ว แต่ว่าขี้เกียจเลื่อนไปใหม่อ่ะ เราอยากจะให้มันเลื่อนกลับไปตรงตำแหน่งเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กด redo นะ อ่า อันนี้ undo นะ redo
ต้องดูไปก่อน
อ่า สมมติว่าตรงนี้
อ่าแล้วดู โอเค
สมมุติเรามาตรงนี้เรา undo ไปปุ๊บเนี่ย เราจะ redo กลับไปที่เดิมได้เห็นไหม
อ่า โอเค
อ่า ก็ประมาณนี้นะ อ่ะคราวนี้
ลองเล่นดูได้นะ
เราจะปรับขนาดสเกลมานิดนึง ปึ๊บ
อ่าฮะให้มันให้มันใหญ่ๆหน่อย
นี่
อ่าสวยครับ
นะครับ
เปลี่ยน material หน่อยอะไรเนี่ยมันแท่งอะไรเนี่ย
ครับ material เอาเป็นอ่านี่ไหม
ไม่
ถังสนิมหน่อย
เออถังสนิมสวยเลย
เออถังสนิมโอเค
เป็นสีเป็นสีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลไอ้ยสีสีแดงเหรอ
color เอาเฮ้ย เราเลือกผิดนะ
ไปเรียกไปเรียกกระโดดไปเรียกฟอร์มอันดูครับ
undo ครับผมโอเคแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ปุ๊บอ่าถังก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดๆแบบนี้นะครับ
นี่ จับเลย โอเค
เป็นถังสนิมนะก็เป็นถังน้ำมันที่วางแนวนอนอยู่เดี๋ยวเราจะลองหมุนมันไปหมุนกดที่ rotate คราวนี้
ปึ๊บ
ไอตอน rotate เนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ เรา
คือ
เห็นวงล้อ
มันเป็นภาพสามมิติใช่ไหม
ใช่
นูบคือถ้าเกิดอันนี้ถ้าเกิดเป็นเป็นทฤษฎีหรือว่าเป็นทางเลขาคณิตเนี่ยก็คือแกน x แนวนอนใช่ไหมครับ
อ่า ใช่
แกน y เนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งถูกไหมพี่นูบ
ใช่คือ
คราวเนี้ยแกน z มันจะโผล่มาคือเป็นแนวลึกถอยเข้าถอยออก
เนี่ยมันมีสามแกนเนี่ยวงกลมสีแดงวงกลมสีน้ำเงินวงกลมสีเขียวถ้าเราจะหมุนในแนวนอนก็ใช้วงกลมสีเขียวถ้าเราจะหมุนในแนวตั้งก็ใช้สีน้ำเงินหรือว่าจะหมุนรอบตัวเองก็ใช้สีแดงอะไรก็ดูเอาว่าอยากหมุนแนวไหน
ครับ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้เขาเรียกว่า navigator อ่ะมันจะบอกอยู่ข้างขวาบนเห็นป่ะครับเป็นสีเลย
ใช่ เนี่ย
สีว่าไอ้ Y สีแดง X สีอะไรนะ
เนี่ย
X สีแดงไอ้ X สีแดงสี Y สีเขียวนะ
ใช่ครับ
Z สีน้ำเงินนะเนี่ยพี่นุ๊กจัดการหมุนเล่นได้เลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
อ่าอันนี้อันนี้หมุนสีสีน้ำเขียวเล่นนะคราวนี้เราจะหมุนสีแดงเราก็เอาเมาส์ไปแปะสีแดงแล้วก็กดลากได้ตามสะดวกนะ
อันนี้จะดูยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นทรงกลมเนาะ
อ่ามันเป็นทรงกลมมันหมุนไม่ออก
ทรงกระบอกเออ
อ่ามาดูสีน้ำเงินกันดีกว่าสีน้ำเงินนี่ชัดเจนนะครับปึ๊บแตะที่สีน้ำเงินนะแล้วก็ลากลากรอบตัวเองเห็นไหมอ่ามาต้องต้องไปดูในระนาบที่มันถูกต้องนะถ้าเราลากผิดระนาบบางทีมันก็มองไม่ไม่ชัดนะครับนี่
รู้สึกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณจุกจะช่วยนะ
นี่อย่างนี้ นี่ปึ๊บ
นี่กดตรงนี้จะเป็น top เห็นไหม
อ่า
กดพี่นุ๊กมันกดตรงไอ้ navigator ดูครับ
Navigator
ข้างขวาบนเห็นไหม
อ่า Navigate เนี่ยเหรอ
จางๆกดไปดูนี่นี่นตรงตรงขวาบนเลยตรงตรง map เลยครับ
ตรงแมปนี่นะ
นั่นแหละนั่นแหละกดดูตึ๊ก
อ่า
อ่ามันจะบอกก็เป็น top หน้ามุมมองข้างบนเห็นปะ
อ๋อ อ่าอันนี้คืออันนี้คือเขาเรียก
อ่ามองมองบน
กลับไปในมุมที่ถูกต้องนะมอง
ครับแล้วคราวนี้กดกดลูกศรข้างล่างพวกจะเป็น
หลัง
front เห็นไหม
ปึ๊บ bottom นะอันนี้หมุนมุมกล้อง
อ่าหรือว่ามันเป็น มันจะมีบอกซ้ายขวา top
อ่า left
มันเราหมุนได้เลยเป็น back เป็น front ได้หมดเลยครับ
อ่าเราจะกลับไปตำแหน่งเริ่มต้นยังไง
ก็แล้วแต่เราว่าจะเลือกเป็นไหนอ่ะ
front อ่าแวบอ่าเรา double click กลับมาได้นะสมมุติว่าเราหมุนกล้องไปปุ๊บอย่างเงี้ยเราอยากมุมมุม front เรา double click กลับมานะครับมันก็จะปรับปรับระนาบให้นะครับนี่ปรับระนาบให้อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของมุมต่างๆเนี่ยเราสามารถดูมุมที่แบบเป็นมุมเห็นไหมสามแกนมองร่วมกันก็ได้อ่ะปัดกลับมา
นี่ front
bottom อะไรอย่างนี้แวบอ่ะอันนี้ก็เป็น Object นะครับคราวนี้ เรื่องของการ move การ rotate ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม move scale ปรับขนาดได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ transform transform นี่คือแบบอิสระต่อการปรับแต่งเลยนะที่เราอยากจะให้มันเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดอะไรก็ว่าไปนะครับ transform นี่
ว้าว
เฮ้ย อันนี้คืออ่ะมันก็ปรับได้แต่ว่าพี่นุก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่การปรับตรงนี้นะ มัน object มันติดกันไปแล้ว
ต้องฝึกกัน
ใช่ มันต้องฝึกกันนิดนึงนะครับ
ต้องฝึกกันครับ
อ่ะ
เอาละตอนนี้ถึงจุดสำคัญแล้วพี่นุ๊ก
เฮ้ยนั่นอะไรโทนแซดครับอันดู อ่ะ จุดสำคัญครับ
เดี๋ยวนะพี่นุ๊กตอนนี้
เราจะเอารถออกมาสักคันหนึ่งแล้วกัน
ผม
นี่
อ่าชวบเดี๋ยวนะปั๊บอันนี้ไลท์กลับไปหน้าฟอนต์ก่อนเดี๋ยวงงปั๊บอ่าฟอนต์
อ่ะเอาไว้ตรงนี้นะครับ พี่หนูเอารถซุปเปอร์คาร์มาสักคันหนึ่งแวบนี่ ตอนนี้มี คันนี้นี่ Bugatti Chiron นะครับ ส่วนคันนี้นี่แหมจำยี่ห้อไม่ได้เจสโก้นี่มันรู้สึกจะเป็นรถของสวีเดนจำชื่อ อ่าจำจำโคเนเซกเออ ยี่ห้อโคเนเซกนะครับผม รถราคาแสนแพงเลยสองคันนี้นะ มา
ก็
ใช่ มาคราวนี้เราเห็น option บางอันที่จำเป็นจะต้องใช้บ่อยๆ ก็คือ option การ collision กับ join surface
นี่แหละครับถึงสำคัญแล้ว
อ่า เนี่ย คือเราเอาของออกมาเนี่ย บางที เฮ้ย มันวาง มันลอยจากพื้นหรือเปล่า อะไรพวกเนี้ย ก็ต้องดูด้วยนะ แต่ตอนนี้
ตอนนี้พี่ส้มจุกเลือกเป็นที่อ่าเอาออกก่อนนะเอาเลิกจากเริ่มจากการที่ว่าอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆเนาะอ่าขอ
อ่า
unlock นี่ก่อนนะ unlock ล็อกออเลยแล้วกันอ่ะโอเคอันเนี้ยเห็นอันอันพื้นไม้เราไหมพี่ส้มจุกจะสร้างสเกลขึ้นมาให้มันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
อ่า โอเค
เอาด้านด้านด้านอันนี้ก็ได้อ่ะใหญ่ๆสูงสูงเราจะได้เห็นทุกคนจะได้เห็นชัดๆว่ามันมันแตกต่างไอ้สิ่งที่พี่ส้มจุกจะบอกคืออะไรนะครับอ่ะสมมติว่าสร้างเป็นพื้นแล้วกันถือว่าเป็นพื้นนะเป็นฟลอร์แล้วกันนะครับใหญ่ๆ
อือฮึ โอเค
เลื่อนมานี่หน่อยอ่ะโอเคไหมครับ
โอเคครับ
คราวนี้พี่ส้มจุกจะเลือกรถสีขาวแล้วกันนะพี่นุ๊ก
อ่า
แล้วก็จะเลื่อนเข้ามาแป๊บเห็นไหมพอเลื่อนมาเสร็จปุ๊บเป็นปรากฏว่ามีข้างใต้เห็นปะ
ไหนอ่ะ
เลื่อนขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
บน เนี่ยมันกลายว่าพอวางเสร็จปุ๊บล้อมันหายเห็นไหม
จมไปเลย
ล้อมันจมล้อมันจมบ้างล้อมันลอยบ้างเห็นปะ
จม อ่าอ่า
จะทำยังไงล่ะให้มันวางให้สนิทแนบแน่นหรือว่าให้มันสวยให้สวยงามอ่ะเออ
อ่า อ่าก็กดนี่ครับ Join Surface
Joint Surface ใช่ไหมอ่ะพี่สุกดนะครับ
ใช่
แล้วก็เลื่อนขึ้นปุ๊บวางลงปั๊บเกตดูว่าเป็นไง
เฮ้ยพอดีเลย
มันจะมีแถบแดงๆมาปึ้งพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมสูงไปดูไกลอ่าวางเนียนสวยเลย
เออ ไม่จมแล้วไม่จมแล้วคือ
ไม่จมแล้วไม่ลอยด้วย
Surface ก็คือพื้นผิวนะ อ่า
ใช่ครับเห็นไหมวางเป๊ะ
อ่าเป๊ะเลย
อ่า คราวนี้ไอ้ถังพี่นูบเนี่ย
เอารถเอารถอีกคันมาดีกว่า
นี่ นี่
นี่
พี่ส้มจุกก็จะวางไว้ข้างบนให้มันจอยอืมเหมือนกัน เอาละ เพิ่มสเกลให้มันยาวๆขึ้นหน่อย อ่า อ่า ใหญ่โตขึ้นหน่อย
โอเค
อ่า อย่างนี้ แล้วก็ rotate นิดนึง ให้มัน
อ่ะ
อย่างนี้ อ่า โซโล่เลยพี่นุ๊บ
อ่ะ คราวนี้ ตอนนี้ Joint Surface แล้วใช่ไหมคราวนี้อีกสิ่งที่สำคัญคือ Collision
Collision คืออะไรอ่ะมาดูกันครับ
Collision คือเนี่ยเห็นไหมเราเรา เนี่ยถ้าเกิดเราเราวางทะลุได้เลยนะเนี่ยแต่จริงๆเนี่ย
คือลากลากไปเสร็จปุ๊บมันมาเจอมาเจอ
ใช่
object คือไอไอไอท่อเนี่ย
ใช่สมมุติว่าเราไม่เราไม่ collision เราเรา
ปรากฏว่าทะลุ
collision ของรถคันนี้ออกนะครับ เราลากเข้าไปเนี่ยมันมันทับกันได้เห็นปะ
อืมทะลุได้ทะลุทับทับได้
อ่ามันทับกันได้เนี่ย ปังปังปังทะลุไปอ้าวคราวนี้พอเรา
มัน
collision ไว้ครับ เฮ้ย เนี่ยเมาส์ลากต่อไปไม่ได้แล้วนะคือมันชนแล้วอ่ะคือกลายว่าเฮ้ยเนี่ยคือไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย collision object สองอัน collision กันก็คือไม่ยอมให้มีการทะลุนะครับ เนี่ยอันนี้
แต่ขอขอขอดูอีกทีชัดๆอันนี้ทะลุได้อ่าฮะ
อันนี้ทะลุอันนี้ทะลุนะครับ ส่วนอันนี้คือ ไม่ทะลุนะครับ เห็นไหม ลากเมาส์ทะลุจอไปแล้ว
อ๋อชนแค่นี้ก็คือพอมันมันมันไปจิ้มอยู่ข้างใต้พอดีเห็นปะ
รถยังไม่ไปไหน ใช่แล้ววัตถุไอ้ชิ้นเนี้ย
ใต้โค้งๆพอดี
ชิ้นเนี้ย collision เห็นไหม อ่ะเราเราไม่ collision ฝั่งนี้มั่ง เฮ้ยทะลุเห็นไหมทะลุ แต่พอเราติ๊ก collision ฝั่งฝั่งท่อ นะครับเนี่ยไปได้แค่เนี้ยสุดแล้ว
โอเค เคลียร์เลย
นะ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่อง collision นะครับเห็นว่าตอนนี้เราก็ค่อยๆเรียนมาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับเรื่องของตัว Roblox Studio นะ อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งแถมสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูกันเรื่องของตรงนี้เห็นไหม อ่าเราสามารถคลิก ขวาที่ช่องว่างของ toolbar นะครับเราจะเอาตรงไหนออกตรงไหนเข้าก็ได้นะบางทีบอกเฮ้ยหน้าจอไม่พอปิดไปก่อนได้ไหมนะครับแล้วอยากเอามันกลับมาเราก็กด
อื
เลือกมันกลับมาก็ได้นะครับอันนี้คือสำคัญเลยนะเพราะว่า
ม
Object แต่ละตัวเนี่ยมันมี property ของมันที่เราต้องตั้งค่า อ่าแล้วก็เอา property กลับมาแล้วกันแล้วก็เอาตัว อ่ะอันนี้
Explorer
ใช่แล้วเราเอาตัว Explorer กลับมานะครับ
ครับ
Explorer ก็คือเห็นไหมว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยเรากดปุ๊บเฮ้ยมันคือ part ชิ้นนี้ นะครับกดที่รถปุ๊บมันคือชิ้นนี้เห็นไหมซึ่งในชิ้นนี้แต่ละอัน
อ่า
มันมีรายละเอียดข้างในซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปพูดในบทหลังๆนะครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเสริมพี่นุ๊กต่อเลยเอาเอารถเอารถคันนี้นะรถคันสีขาวใช่ไหมที่พี่นุ๊กจิ้มอยู่ปึ๊บ
อ่า โอเค ครับ
สังเกตไหมครับว่าเรากด select เนี่ย ก็คือเลือกใช่ป่ะ
อ่า
เลือกคันคันขาวคันอ่าคันน้ำเงินอ่ะสมมุตินะครับ
อ่า
มันเลือกเป็นคันเลยถูกป่ะ
ใช่
เพราะว่าเราเลือกเป็นโหมด geometric เห็นป่ะครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น physical ล่ะพี่นุ๊กลองดูดิ
อืม
ผมเลือกเป็น physical นะ
อ่ะเลือกเลย
กึกเห็นนะมันจะ
โอ้โห
แยกเป็น part ๆแล้วเนี่ยเอาเอาเป็นเนี่ยกันชน
แยกเป็น part
สปอยเลอร์
ๆอืม
กันชนหน้า ล้อเห็นไหมมันจะแยกเป็นชิ้นๆ
อ่า
ซึ่งอยู่ใน
อ่า
เอ่อ Explorer ก็จะบอกเลยว่าในใน view เนี่ยจะมี เอฟ แอล เอฟ อาร์ อาร์ แอล
อืม
อาร์ อาร์ เห็นไหมก็คือล้อข้างซ้ายล้อข้างขวาล้อข้างหน้าล้อข้างหลังอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะมีรายละเอียด
อ่าฮะ
เราสามารถแยกเป็นชิ้นๆได้เลย แต่ถ้าเกิดพอเราเลือกเป็นโหมดเอ่อ
โอเค
geometric ปุ๊บ นั่นหมายความว่ามันจะเลือกเป็นทั้งคัน
อ่ะ
อ่าเห็นไหมเป็นทั้งคันแล้วจะไม่แยกเป็นลักษณะคือเราดูจาก
แม่
Explorer ก็ได้ มันก็จะขึ้นมาเลือกเป็นทั้งหมดเลย เป็นเป็นบนสุดก็คืออย่างสีสีสีขาวนี่คือสองพันยี่สิบเอ็ด
โอเค อืม
อ่านไม่ออกว่ะ
นะ
แกรมเจสโก้อะไรสักอย่างอ่ะ
โคเนเซกโคเนเซก
นั่นแหละ อ๋อแล้ว
อ่า ยี่ห้อโคเนเซก
ใครเป็นคนตั้งชื่อ
เฮ้ย รถแสนแพง
ดังเหรอ
ดัง
พระเจ้าไม่น่าล่ะ ขับแต่โตโยต้า
คันละเป็นร้อยล้านนะครับ คันนี้โคเนเซก
จริงเหรอ
จริงครับ แล้วก็บากาติชีรอนอันนี้ก็แพงครับ
ว้าว
โอเค
ฮอนิเซกโอเคจำไว้
อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนี้ไปแถมตรงนี้นิดนึงนะ เห็นรูปนี้ไหมโทรศัพท์กับแท็บเล็ต
ไหนวะ
เราสามารถทดสอบได้ด้วยนะว่า
อ๋อ
เอ๊ะ ไอเกมที่เราสร้างเนี่ย เวลาไปมองในโทรศัพท์มันเป็นยังไงนะครับ หรือว่ามองในคอมเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูว่า เฮ้ย ถ้าเป็น iPhone เนี่ย เลือกรุ่นได้ด้วยนะ เห็นไหม
อ่า
อ่า Samsung แล้วกัน อ่ะ สมมุติว่าเอาเป็น iPad แล้วกัน หรืออะไรดี
ว่า
Galaxy เอส เจ็ด อ่ะ สมมติ
โอ้มีการเอียงข้างเอียงเนี่ยตรงนี้มันเปรียบปรับได้หมดเลยนะ
โอ้แต่ แต่ค่อนข้างเก่านะ เราเราก็ดูแล้วกัน
ตะแคงข้างตะแคงเครื่องได้อันนี้คือฟิตหน้าจอพี่นุ๊บ
เออเนี่ย
ใหญ่ขึ้นได้แล้วเห็นไหมเห็นข้างๆไหม
ไหนอ่ะ
เป็นไอ้รูปรูปข้างๆไอคอนที่มันเอียงได้เนี่ยเหมือนว่าเราตั้งหน้าจอเรียกอะไรนะ
อ่า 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 เนี่ยเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละแนวตั้งแนวนอนเนี่ยเห็นไหมเออเฟี้ยวเลย
อ่า เป็นแนวตั้งแนวนอน อ่ะสมมติ สมมุติว่าเราจะใช้โทรศัพท์ที่มีความละเอียดสูงสักนิดนึง เฮ้ย แท็บเล็ตสูง นี่สูงสุดแล้วเหรอเนี่ย นี่ อ่านตรงนี้แล้วกัน เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะ โอ้โห นี่ใหญ่เกิน เอาเป็นที่มองเห็นตัวเครื่องนะครับ ก็น่าจะเป็น
iPad iPad
นี่ อ๋อ iPad เหรอ
อืม iPad
อ่า iPad iPad iPad
นี่เอา
iPad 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ iPhone iPad
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง แท็บ หัวข้อแท็บเล็ต
อ่า iPad
สวยนั่นแหละ iPad สองก็ได้อะ
โอ้โห iPad สอง โอ้โห จริงๆมันน่าจะมีรุ่นใหม่ๆให้หน่อยนะ
เก่า
ไอ้นี่ใหญ่ไป
เก่าไปละ
อันนี้ใหญ่ไป เอาเป็น iPad mini แล้วกัน นี่ มองเห็นเครื่องนะ ซึ่งถ้าสังเกตนะ เมื่อกี้ตอนที่พี่นูบเลือกไปเนี่ย พี่นูบไปเลือก Galaxy Tab ไอ้ ตัวหนึ่งอ่ะมันมีปุ่มด้วยเห็นปะ
มีหมดเลยมันทำข้างนอกมันทำปุ่มเหมือนเลย
เอ อ แล้วก็ปุ่มพวกนี้มันกดได้บอกรู้นะ
ปุ่มข้างด้วยเนี่ยโหเฟี้ยวเลย
เหมือนจะกดไม่ได้นะอ่ะก็ได้แค่หมุนจอนะครับ อ่าเพราะว่าเกมพวกนี้มัน touch screen อย่างเดียวนะไอ้ปุ่มพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นเกมเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม ส่วนตรงอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาค่อยดูกันในคลิปต่อๆไปนะคลิปนี้ก็
อือฮึ
จะประมาณนี้นะครับเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมไม่ต้องรีบร้อน อ่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับรับรองมีสาระความรู้สนุกๆมาให้ดูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ